เฮ้ยแม็กมึงกินขนมกูเหรอ เออ วะ เออ กูจะบอกว่ามันเน่าแล้ว พ่องตาย จะเสร็จแล้ว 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 อุ้ยนิดเดียว จะเสร็จแล้ว เสร็จสักที ว่าจะเขย่าโคลามาเสร็จตั้งนานเนี่ย เอ้ย มันน่าจะเป็นก้อนเนี่ย เหนื่อย เอ้ย เล่น AVL ด่านวางระเบิดครั้งแรก มันวางระเบิดยังไงวะ กูก็ไม่รู้ดิ กูว่าแม่งเพิ่งเล่นครั้งแรกเลย เอ๊ะ มันวางยังไงวะ กดตัวนั้นไม่ใช่ เอ๊ะ เอ๊ะ ลองกดคลิกซ้าย จะเกิดอะไรขึ้นวะ
何？何が？冷静になれ。
เวลาโทรไปหาเพื่อนแล้วพูดชื่อพ่อมัน ฮัลโหล ขอคุยสมชายเซ่ <laughs> สมชายกำลังพูดอยู่ครับ ฮัจจะ หมอครับ มีอะไรเหรอ ผมเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ จับตรงไหนก็เจ็บไปหมดเลยอ่ะ งั้นขอหมอตรวจแป๊บนึงนะครับ 5 นาทีผ่านไป หมอพอรู้แล้วว่าคุณเป็นอะไร ผมเป็นอะไรครับหมอ เสียงบัตรนิ้วครับ